เปลี่ยน SSD ใหม่กันเถอะครับ ถ้าวันนี้นะคุณยังเจอปัญหากับการเข้าโปรแกรมก็ช้าเปิดเกมก็นานนะครับ รวมไปถึงการโอนถ่ายไฟล์ทีนี่รอกันจนหลับนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมี SSD รุ่นใหม่จากทาง Samsung นี่เลยนะครับ ในรุ่น 9100 Pro 1 TB นะครับ มาแนะนำกันเพราะว่าผมใช้แล้วเนี่ยถูกใจจริงๆนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความพิเศษหลายอย่างครับ ทั้งในเรื่องความเร็ว ความทนทาน การรับประกัน 5 ปี และยังมีซอฟต์แวร์ฟรีให้ใช้อีกด้วยนะครับ แต่จะมีความพิเศษอะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ และหลายคนนะครับน่าจะเคยเจอกับประสบการณ์นี้หลังจากการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์มาเป็น SSD นะครับนั่นก็คือความเร็วในการทำงานที่มันผิดแตกต่างกันไปเลยนะครับในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณใช้ SSD รุ่นเก่าแล้วเปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหม่แบบนี้ คุณก็จะได้พบประสบการณ์แบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับแต่เวลาที่คุณจะเลือก SSD ที่มีความเร็วและมีประสิทธิภาพตอบโจทย์คุณได้เนี่ยคุณจะต้องดูอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปแนะนำกันครับปัจจุบันนะครับแม้จะมี SSD ให้เลือกมากมายนะครับแต่ถ้าคุณต้องการ performance แบบสุดๆเนี่ยก็ควรจะต้องเลือกรุ่นที่มีความเร็วสูง แต่คุณจะต้องดูจากอะไรบ้างนะครับผมมี 5 ข้อนี้มาแนะนำกัน ข้อแรกก็คือดูที่ interface ครับแล้วก็ bandwidth ในการทำงานนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ควรจะต้องเลือกเป็น M.2 NVMe PCI Express 5.0 นะครับตามมาด้วยตัวเลขการอ่านและเขียนที่มีความเร็วสูงนะครับอย่างเช่นเวลานี้เนี่ยก็จะมากกว่า 10,000 เมกะไบต์ per sec ขึ้นไปแล้ว อีกค่าหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นั่นก็คือค่า IOPS หรือว่า Input Output Operation per Second นะครับ ตรงนี้จะเป็นจำนวนคำสั่งนะครับในการอ่านและเขียนข้อมูลที่ทำได้ต่อวินาทีนะครับ ตัวเลขยิ่งมากก็จะยิ่งหมายถึงว่ารองรับการอ่านและเขียนไฟล์ที่มีความหลากหลาย แล้วก็พร้อมกันได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง สิ่งต่างๆที่ว่ามานี้นะครับ มันก็จะเต็มไปด้วยองค์ประกอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NAND Flash Controller แล้วก็ DRAM Cache นั่นเองครับ ส่วนค่า Endurance นะก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็เพราะค่า TBW หรือว่า Total Byte Written นะครับ จะเป็นค่าของการเขียนซ้ำลงไปบน NAND Flash นะครับ ยิ่งเขียนได้เยอะเท่าไหร่นะครับ นั่นก็หมายว่าคุณจะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเก็บข้อมูลได้มากขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงการรับประกันด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้คุณควรจะต้องเช็คให้ครบครับ โดย SSD Samsung 9100 Pro รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นละกันที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็อยู่ในลายของ Pro Series นั่นเองหลังจากที่คุณได้สัมผัสในส่วนของ Pro Evo Evo Plus มาแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วคุณสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ แต่ SSD รุ่นนี้จะมีอะไรพิเศษกันบ้างผม recap สั้นๆให้ฟังก่อนครับเรื่องแรกก็คือเขาเป็น SSD รุ่นใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับอินเทอร์เฟซเชื่อมต่อในแบบ PCI Express 5.0 แล้วก็เป็น NVMe Express นะครับที่เป็น 2.0 อีกด้วย ความจุมีให้เลือกตั้งแต่1 TB 2 TB และ4 TB ครับ ส่วนความเร็วในการทำงานของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ 14,800 เมกะไบต์ per sec สำหรับ read นะครับ และก็ 13,300 MB per sec สำหรับการ write โดยเป็น SSD ที่เหมาะกับกลุ่มผู้ใช้ที่เน้นความเร็วในการทำงานการเล่นเกม แล้วก็เกมคอนโซลนั่นเองครับ ส่วนองค์ประกอบของความเร็วนั้นก็ประกอบไปด้วย Samsung V-NAND TLC นะครับ ตรงนี้เป็น NAND Flash ความเร็วสูงนะ แล้วก็ยังเป็น DRAM Cache อีกด้วยนะครับ โดยมี Samsung 1 GB Low Power ที่เป็น DDR4X SDRAM มาด้วยครับ ตรงนี้จะช่วยให้การส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าไฟล์เหล่านั้นจะมีขนาดใหญ่หรือว่าปริมาณมากๆก็ตาม โดยจุดเด่นนะครับเขามี Heat Sink มาให้ด้วยนะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน และเรื่อง Endurance นะครับหรือว่าความทนทานที่ผมบอกไปนะครับ SSD 1 TB รุ่นนี้นะครับจะให้ค่า TBW ได้ถึง 600 TBW เลยเดียว และการรับประกันก็อุ่นใจนะครับ เพราะว่ามาจากทาง Essentia Resources นั่นเอง ซึ่งเป็น Distributor สำคัญคุณสามารถเคลมได้อย่างว่องไวนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าคุณอยากได้ SSD ในการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็ควรจะต้องมีซอฟต์แวร์มาให้ใช้ด้วย Samsung เองก็มี Samsung Magician มาให้คุณใช้ในการปรับแต่งตรวจเช็คและตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้ด้วยตัวเองด้วยครับ เรามาดูแพ็กเกจของ Samsung 9100 Pro Series รุ่นนี้กันดีกว่านะครับ รุ่นที่ผมได้รับมานี้นะฮะแพ็กเกจจะเป็นโทนสีดำคือตามสไตล์แบบเดิมของเขาเลยที่เป็น Pro แล้วก็ Pro Evo นะครับ โดยที่ด้านบนเนี่ยจะบอกตัวโลโก้นะครับที่เป็น Samsung ข้างล่างจะเป็นบอกรหัสนะครับ แล้วก็รุ่นก็คือ 9100 Pro นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะบอกถึงความจุครับเป็น1 เทราไบต์นะ แต่ด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาบอกถึงความเร็วในการทำงานคือ 14,000 กว่าเมกะไบต์ per sec ครับ แล้วก็การรับประกันโดย Essentia Resources ซึ่งอยู่ด้านบนนี้นะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นกราฟิกที่เป็นเห็นรูป SSD ได้อย่างชัดเจน ส่วนทางด้านหลังนะครับก็จะบอกถึงมาตรฐานต่างๆ ที่เขามีเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งไม่ได้ขายเฉพาะแค่เมืองไทยหรือว่าเอเชียครับ เข้าขายไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นจึงเป็นการการันตีอย่างหนึ่งเลยว่า เรื่องของคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยวางใจได้ครับ แล้วก็เป็น NVMe Express 2.0 นะครับ มี label อะไรต่างๆ มาครบเลยทีเดียว และถ้าดูจากตรงสันของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของตัว SSD แล้วก็โมเดลมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณติดตั้งไปแล้ว แล้วคุณไม่แน่ใจว่าเอ๊ะรุ่นนี้เป็นโมเดลอะไรต่างๆ อาจจะติดตั้งหลายรุ่นนะฮะ ก็ลองดูจากตัวกล่องนี้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของดีไซน์ SSD Samsung 9100 Pro รุ่นนี้กันดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับ คุณจะเห็นตัว Heat Sink ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ ที่เขาให้มาติดกันแบบตามยาวแบบนี้เลยเป็น Heat Sink สีดำเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีขนาดก็พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไป ซึ่งคุณสามารถติดตั้งบนเมนบอร์ดได้อย่างสบายครับ ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจึงไม่เกะกะ และยังจับได้ถนัดมืออีกด้วย SSD นะครับกับความจุ1 TB หรือ2 TB เนี่ยเขาจะเป็นแบบ Single Side นะครับ คือจะไม่มีแถบทางด้านล่างนี้นะครับ จะมีเพียงแถบ Memory Controller แล้วก็ DRAM Cache อยู่ด้านบนนี้นะฮะ และถ้าดูจากตรงด้านใต้นี้นะครับ ก็จะระบุในส่วนของรุ่นยี่ห้อแบรนด์โมเดลเอาไว้ครบเลยนะครับ รวมถึงความจุความเร็วเนี่ยก็จะบอกไว้ใต้นี้ และจุดที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือ เวลาที่ใช้งาน SSD ที่เป็น PCI Express 5.0 ส่วนใหญ่นะครับก็จะค่อนข้างจะกังวลกันนิดนึงในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ตรงนี้ผมทดสอบไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะแนะนำได้ว่า SSD เนี่ยจะมีอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ในขณะที่ทำงานนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้าในโหมด Idle เลยนะ คือคุณเปิดเข้าไปแล้วก็อยู่ในหน้า Windows ปกติไม่ได้ใช้งานอะไร จะอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าๆถึง 40 องศาเซลเซียสครับ แต่ถ้าคุณมีโหลดงานมากขึ้นนะครับ คือใช้งานเปิดโปรแกรมทำนู่นทำนี่อยู่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าๆถึง 60 องศาต้นๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ายังสบายๆครับ แต่ในส่วนของการทดสอบเองนะผมค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วนะครับ ก็ run โหลดไปแบบ 100%เลยนะฮะ อุณหภูมิเนี่ยจะไปแตะอยู่ที่ราวๆสัก 70 กว่าองศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าถามผมนะ อุณหภูมิระดับนี้เนี่ยไม่ได้สูงเลยนะครับสำหรับการทำงาน SSD รุ่นใหม่ๆ กับความเร็วที่มากกว่า 14,000 เมกะไบต์ per sec แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณใช้งานได้อย่างอุ่นใจนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่คุณมี armor หรือว่าชุด sink อยู่บนเมนบอร์ดอยู่แล้วผมแนะนำให้ถอดออกครับ แล้วก็ใช้ชุดนี้ชุดเดียวพอนะครับ เท่านี้ก็ระบายความร้อนได้แล้วครับ ในการติดตั้งเองนะครับ ผมให้สังเกตตามนี้นะครับ ตัว heatsink ก็ไม่ได้ไปเกะกะในส่วนอื่นใดนะครับสำหรับอุปกรณ์ใกล้เคียง 2 ก็คือถ้าในกรณีที่คุณมี heatsink อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเป็น armor อยู่บนเมนบอร์ดเนี่ยให้ถอดออกก่อนนะครับ และอีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือกรณีที่คุณใช้เมนบอร์ดอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าตัวสล็อตไหนที่เป็น PCI Express นะครับให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ผู้ผลิตเมนบอร์ดนะครับหรือว่าคู่มือการใช้งานนะครับจะระบุไว้ว่ารุ่นไหนสล็อตใดนะครับที่มี PCI Express 5.0 นะครับก็ใส่ให้ตรงสล็อตนะครับเพื่อการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพครับ เรามาเริ่มต้นการทดสอบจาก Crystal Disk Info กันก่อนนะครับ ผมอยากจะให้เห็นรายละเอียดต่างๆของ SSD รุ่นนี้ โดยสถานะในการทำงานนะครับ เขาระบุไว้เลยว่าตอนนี้ 100% ก็คือตัวสภาพของตัว SSD เนี่ยพร้อมสำหรับการใช้งานครับ โดยทำงานในแบบ PCI Express 5.0 X4 ครับ แล้วก็เป็น NVM Express 2.0 แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นมาตรฐานบน SSD PCI Express 5.0 รุ่นใหม่นี้เลยนะครับ กับฟีเจอร์ที่มีมาให้อย่างครบครัน ต่อไปเป็นการทดสอบจริงนะครับกับ Crystal Disk Mark ครับ โดยความเร็วในการอ่านและเขียนข้อมูลนะครับ ตรงนี้ได้เกือบจะตรงที่เคลมเอาไว้ในเว็บไซต์เลยนะครับ คืออยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าเมกะไบต์ per sec สำหรับการอ่านและ 13,200 กว่าเมกะไบต์ per sec นะครับในการเขียนนั่นเอง แต่จุดสำคัญนะครับอยู่ที่ตรง Random 4K ครับ จุดนี้สำคัญมากๆนะฮะ เพราะว่าเป็นรูปแบบที่เราใช้งานกันบ่อยในชีวิตประจำวันครับ ไดทั่วไปที่ผมเคยทดสอบนะ ในส่วนของ Q32T1 เนี่ย ตรงนี้จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ และ Q1T1 เนี่ยจะได้แค่หลัก 10 เท่านั้นเอง แต่บน Samsung 9100 Pro รุ่นนี้นะครับทำได้มากกว่าหลายเท่าเลยครับ และในส่วนของสกอร์บน AS SSD ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมในการทดสอบ SSD อย่างหนึ่งนะ ผลที่ได้จากการทดสอบ 4K และ 4K 64 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวครับ เมื่อเทียบกับ Drive PCI Express 4.0 ที่ผมเคยทดสอบมาก่อนหน้านี้นะ ตัวเลขนี่ชัดเจนมากๆ และการทดสอบที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ นั่นก็คือการทดสอบ Copy File นั่นเองครับ โดยจะมีทั้งแบบ ISO โปรแกรมแล้วก็เกมนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมีความซับซ้อนของไฟล์มากพอสมควรนะครับ และผลที่ได้จาก bandwidth นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่คุณเห็นอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับ มันก็บ่งบอกได้เลยครับว่ามันสามารถรองรับการทำงานร่วมกับตัวซอฟต์แวร์ใหม่ๆในปัจจุบันได้เต็มที่ครับ และในการทดสอบบีบอัดไฟล์หรือ compress ไฟล์เนี่ยก็ไปอยู่ที่ราวๆ 11,000 เมกะไบต์ per sec นะครับซึ่งก็จัดว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้เลยนะครับ เวลาที่คุณจะติดตั้งเกม หรือว่าการใช้งานร่วมกับการบีบอัดไฟล์เพื่อจัดเก็บไฟล์จำนวนมากๆเนี่ยก็ทำได้ในเวลาอันสั้นครับ และสิ่งที่น่าจะโฟกัสมากที่สุดนะครับ หลายๆ คนเวลาดูทดสอบ SSD ก็มักจะมองในส่วนนี้กัน นั่นก็คือค่า IOPS ซึ่งตรงนี้นะครับจะบอกถึงคุณภาพของไดรฟ์ที่คุณใช้อยู่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และผลทดสอบบน SSD Samsung 9100 Pro รุ่นนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ PC Express 4.0 ที่ผมเคยใช้อยู่นะครับ เรียกว่า Samsung เนี่ยทิ้งห่างไปเป็นทุ่งเลยนะครับ หมายถึงว่าคุณจะสามารถเปิดไฟล์ Copy ไฟล์แล้วก็ทำงานร่วมกับไฟล์ที่แตกต่างกันมากๆ ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ เรามาเข้าสู่อีกการทดสอบครับกับ Passmark Performance Test จากภาพการทดสอบนี้นะครับ ตัวเลขคะแนน overall เนี่ยไปแตะเกือบ 100,000 เลยนะฮะ ถือว่าเยอะมากๆ คือจากที่ผมเคยทดสอบมานะครับ งานนี้เนี่ยผมจะโฟกัสไปที่การทดสอบ 32 KQD แล้วก็ 4KQD นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับไฟล์ขนาดใหญ่ด้วยการสุ่มข้อมูลนะครับ ซึ่งผลที่ได้นะครับก็ไปสอดคล้องกับตัว Crystal Disk Mark ในการทดสอบ IOPS นั่นเอง และอีกหัวข้อหนึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลายท่านกำลังสงสัยนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้คุณใช้คอมพิวเตอร์ที่รองรับแค่ PCI Express 4.0 อยู่ แล้วอยากจะใช้ไดรฟ์ที่เป็น SSD Samsung รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็น PCI Express 5.0 จะสามารถใช้งานร่วมกันได้ไหม แล้วประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ผมขออธิบายด้วยภาพที่ทดสอบจาก Crystal Disk Mark นะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยคุณจะเห็นว่าต่างกันชัดเจนพอสมควรนะครับ แต่ผมย้ำก่อนนะครับว่าตรงนี้จะเป็นผลการทดสอบที่เป็นตัวเลขการอ่านแล้วก็เขียนข้อมูลตามลำดับเท่านั้นนะครับซึ่งเป็น sequential นะครับไม่ได้เป็น random file คือเป็นงานที่มีการใช้ไฟล์เหล่านี้ต่อเนื่อง แล้วก็เป็นรูปแบบไฟล์แบบเดิมๆซ้ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ได้บ่งบอกมากนะว่ามีความต่างกันมากแค่ไหน แต่ผมอยากให้ดูจุดนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลแบบ random หรือแบบสุ่มที่เป็นการอ่านข้อมูลคนละรูปแบบ แล้วก็คนละไฟล์ คนละส่วนของโฟลเดอร์เลยนะครับ ตรงนี้คะแนนมีความใกล้เคียงกันมากนะครับ แทบจะไม่ต่างกันก็ว่าได้ ซึ่งผู้ใช้บน PCI Express 4.0 เองก็ยังได้ประสิทธิภาพแทบไม่ต่างจากผู้ใช้บนเมนบอร์ดที่เป็น PCI Express 5.0 อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วหมายความว่าคุณสามารถนำไปใช้บนเมนบอร์ดที่เป็น PCI Express 4.0 ได้เช่นเดียวกันครับถ้าในการทดสอบนะครับที่เป็น PC Mark 10 นะครับ ถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับกับซอฟต์แวร์พื้นฐานการทำงานเอกสาร หรือว่าการ Copy ไฟล์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยตัวเลขแทบไม่ต่างกันระหว่างใช้ PC Express 5.0 และ 4.0 ครับ แต่จะมีต่างกันตรงเล็กน้อยนะครับ ก็คือการแก้ไขไฟล์ภาพ การตกแต่งภาพนะครับรวมไปถึงงานวิดีโอเนี่ยในส่วนของ PC Express 5.0 เนี่ยจะทำได้เร็วกว่า PC Express 4.0 อยู่เล็กน้อยเหมือนกันครับ และตัวอย่างจากการเล่นเกมรวมถึงการทำงานนะครับในการติดตั้งเกม AAA ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับจะทำได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วเวลาการเข้าเกมผมว่ามันก็มีส่วนทำให้ไวขึ้นเช่นเดียวกับการทำงานนะครับโดยเฉพาะในงานวิดีโอซึ่งคุณอาจจะมี footage นะครับอยู่ภายในเครื่องอยู่ในไดรฟ์เดียวกันเนี่ยคุณก็สามารถเรียกมา preview แล้วก็ดูภาพได้เลยดูวิดีโอได้เลยนะอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆสำหรับสายทำงานครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเลยเวลาที่คุณซื้อ Samsung 9100 Pro รุ่นนี้มาใช้นั่นก็คือการไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Samsung Magician มาใช้ครับเพราะว่าซอฟต์แวร์รุ่นนี้นะครับจะช่วยให้คุณสามารถจัดการดูแลปรับแต่งแล้วก็ใช้งานในสิ่งต่างๆของคุณได้อย่างสะดวกที่สำคัญนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยครับและซอฟต์แวร์รุ่นนี้จะมีฟีเจอร์อะไรให้ใช้งานบ้างนะครับผมแนะนำไปตามทีละข้อเลยนะครับอันแรกคือ Drive Dashboard นะครับตรงนี้จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นโมเดล SSD การเชื่อมต่ออุณหภูมิแล้วความจุนะครับรวมถึงสถานะของ Drive ในแบบ Real Time นะครับว่าพร้อมสำหรับการใช้งานหรือไม่ถัดมาจะเป็น Drive Detail นะครับตรงนี้จะบอกรายละเอียดลงลึกไปอีกหน่อยนะครับทั้งเรื่องการเชื่อมต่อแล้วก็พื้นที่ในการใช้งานใน Drive นั่นเองครับถัดมาจะเป็น Performance Benchmark นะครับตรงนี้น่าสนใจนะครับถ้าคุณใช้งานไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่แน่ใจว่าประสิทธิภาพของ Drive ของคุณลดลงหรือเปล่าใช้การทดสอบนี้ได้และในส่วนของ Diagnostic Scan นะครับจะใช้ในการสแกนตรวจหาเพื่อเช็คส่วนต่างๆของตัว Drive นะครับว่าทำงานปกติดีหรือไม่ครับและสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Performance Optimize นั่นเองนะครับตรงนี้จะให้คุณสามารถเลือกโหมดการทำงานได้นะครับหาได้ยากในไดรฟ์ระดับเดียวกันนะฮะในท้องตลาดเนี่ยผมว่าไม่ค่อยจะมีแต่จุดเด่นที่สำคัญนะครับตรงนี้ Samsung ยกให้เป็นฟีเจอร์ที่คุณสามารถใช้งานแล้วก็ปกป้อง SSD ของคุณได้ดีเลยนั่นก็คือ Over Provisioning ครับโดยจะเป็นการกันพื้นที่บางส่วนของ SSD เอาไว้นะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ถูกใช้ตรงนี้เขาทำเอาไว้เพื่อลดการเสื่อมสภาพของ NAND Flash ลงนะครับส่งผลให้ไดรฟ์ที่คุณใช้อยู่เนี่ยใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองและฟีเจอร์ที่คุณน่าจะใช้ในกรณีคุณเปลี่ยนนะครับ SSD รุ่นเก่ามาเป็น Samsung รุ่นนี้หรือว่าเปลี่ยนจาก Samsung รุ่นนี้ไปเป็น Samsung รุ่นใหม่นะครับคุณสามารถใช้ฟีเจอร์นี้บนซอฟต์แวร์ Samsung Magician ได้นั่นก็คือในส่วนของ Data Migration นั่นเองตรงนี้นะครับจะช่วยคุณสามารถโคลนไดรฟ์จากไดรฟ์ที่คุณมีอยู่ไปยังไดรฟ์อื่นหรือว่าไดรฟ์อื่นเข้ามาไดรฟ์ที่ Samsung นะครับคุณสามารถปรับเพิ่มลดขนาดพื้นที่จากเดิมที่คุณเนี่ยจะต้องไปเสียเงินกับค่าซอฟต์แวร์เหล่านี้มาใช้นะครับ Samsung เตรียมให้พร้อมอยู่แล้วคุณสามารถใช้งานได้ทันทีครับ หลังจากที่เราทดสอบกันไปแล้วนะครับแล้วก็ให้ดูรายละเอียดต่างๆของ SSD Samsung 9100 Pro รุ่นนี้ไปนะครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นฮาร์ดแวร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเข้าไปอยู่ใน PC ของคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับถ้า วันนี้การเปิดโปรแกรมของคุณต้องการความรวดเร็วนะครับ การเข้าเกมได้ไว รวมไปถึงการโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยทำได้ทันที โดยไม่ต้องรอนานนะครับ SSD รุ่นนี้เขารับจบได้นะฮะ และที่สำคัญนะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ก็มีมาให้ครบ คุณสามารถที่จะตรวจเช็ค ปรับแต่ง แล้วก็ใช้งานในโหมดการทำงานของ SSD ได้อีกด้วยนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ให้มาฟรีด้วยครับ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณต้องการประสิทธิภาพที่สูงและทำงานได้อย่างเต็มที่จริง ๆ คุณควรจะต้องเลือกเมนบอร์ด CPU ที่รองรับ PCI Express 5.0 นั่นเองครับ แม้ว่า PCI Express 4.0 เนี่ยจะทำงานในส่วนของประสิทธิภาพต่างๆเนี่ย drop ลงมาบ้างนะครับ ในกรณีที่คุณมีเมนบอร์ดรุ่นเก่า คุณยังสามารถใช้ได้ แต่ประสิทธิภาพอาจจะถูกลดทอนมาบ้าง แต่ในบางการทดสอบแสดงให้เห็นแล้วว่าคุณสามารถใช้งาน SSD รุ่นนี้ได้อย่างเต็มที่ครับ กับการรับประกันนะครับก็ได้ถึง 5 ปีนะครับกับทาง Ascenti Resources ครับซึ่งเป็น Distributor สำคัญนะฮะที่จะสามารถช่วยคุณเคลมได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อุ่นใจนั่นเองครับ กับสนนราคารุ่นนี้นะครับความจุอยู่ที่1 TB เนี่ยผมไปเช็คมาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดเนี่ยผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับใครที่สนใจตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ไปดูกันได้เลยครับแต่ว่าใครหาไม่เจอนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับคุณสามารถคลิกไปซื้อกันได้เลยนะครับผมโอเค ก็ฝากเอาไว้สำหรับ SSD ความเร็วสูงแบบนี้เหมาะกับการใช้งานของคุณนะครับและถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวฮาร์ดแวร์ IT แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ